สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้กำลังเป็นตาปลาหรือหูดนะคะแล้วยังหาวิธีการรักษาไม่ได้พี่นุชมีวิธีการรักษาซึ่งพี่นุชเพิ่งจะหายมาไม่กี่วันนี้เองเอามาแชร์ให้ฟังค่ะ คืองี้หูดหรือตาปลาเนี่ยนะคะมันก็คือผิวหนังที่เกิดขึ้นบริเวณเท้าเราซะส่วนใหญ่ไม่ช่วงบริเวณเท้าก็เป็นช่วงบริเวณนิ้วเท้าเพราะว่ามันเกิดการกดทับแล้วก็ทำให้ผิวหนังบางจุดเนี่ยค่ะมันหนามันนูนแล้วก็ ทำให้เจ็บมาก ช่วงแรกที่พี่นุชเป็นเนี่ยพี่นุชไม่ได้สังเกตหรอกว่ามันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่พี่นุชเป็นที่บริเวณนิ้วก้อยตรงปลายนิ้วเท้านะคะ มันจะเป็นตรงปลายนิ้วก้อยเลยตรงนี้เลยจุดกลมๆประมาณนี้ได้เลยนะคะที่ปลายนิ้วเท้าพี่นุชมารู้ตัวว่าเป็นหูดหรือตาปลาเนี่ยตอนที่มันเจ็บมากๆแล้วจากนั้นก็เลยถามคนรอบๆข้างก่อนไป search หา YouTube ไปถามคนโน้นคนนี้ว่าวิธีการรักษาทำยังไง YouTube ก็บอกวิธีการมาหลายอย่างดูไปดูมาก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะรักษาแบบไหน ส่วนคนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่หายหรอกมันต้องให้หมอทำต้องให้หมอรักษานู่นนี่นั่นกันไป คือข้อมูลมันมาเยอะมากเลยพี่นุชก็ปล่อยมันไปคิดว่ามันจะหายเองสุดท้ายมันไม่หายเองไงมันเจ็บหนักขึ้นจนไม่สามารถใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าคัชชูได้พี่นุชก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านขายยาข้างบ้านเภสัชที่ขายยาเขาก็ให้ยาตัวนี้มานะคะ ชื่ออะไรเนี่ยชื่อคอนคอนหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวพี่นุชจะโพสต์ให้ดู นะคะตัวนี้เขาบอกว่า ยาตัวนี้เป็นยาป้ายให้ไปป้ายที่บริเวณหูดหรือตาปลานะคะ แล้วมันก็จะไปกัดหูดหรือตาปลาเนี่ยให้บางลงให้บางลงให้บางลงวิธีการรักษาก็คือว่าให้ทำความสะอาดเท้าของเราหรือบริเวณตาปลาของเราให้สะอาดซะก่อนนะคะแล้วก็ใช้วาสลีน ทาบริเวณรอบๆตาปลา แล้วจากนั้นนะคะก็ใช้ยาตัวเนี้ย ซึ่งมันอาจจะมีหลายยี่ห้อนะพี่นุชไม่รู้นะคะแต่อันนี้ที่พี่นุชใช้จริงๆยาตัวนี้มันจะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นน้ำใสๆมีกลิ่นแรงเหมือนกัน <coughs> แล้วก็จุ่มยาขึ้นมาไม่ต้องเยอะ สำหรับพี่นุชที่พี่นุชใช้นะไม่ต้องเยอะแล้วก็มาป้าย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 ให้มันซึมลงไปที่บริเวณหูดนะคะตัวนี้วันแรกที่พี่นุชป้ายไปเขาบอกว่าให้ป้ายสัก15นาทีแล้วล้างออก พี่นุชก็ไม่เลยค่ะ ป้ายเสร็จปุ๊บเข้านอนเลยยาว ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ยบริเวณรอบๆอ่ะแม้เราจะทาวาสลีนแล้วก็ตามนะนอกจากมันกัดบริเวณตาปลาแล้วมันก็ยังมากัดบริเวณรอบๆที่ยามันไปโดนด้วยอ่ะผิวหนังที่เป็นผิวหนังปกติของเราอ่ะกลายเป็นผิวหนังแบบขาวเหมือนจะลอกเลยอ่ะคราวนี้พี่นุชก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่โดยการที่ไม่เอาละไม่ทาทุกวันพี่นุชก็เลยอาทิตย์หนึ่งป้ายยา2ครั้งหรือ3ครั้งประมาณนี้แตะน้อยๆไม่แตะเยอะแล้วพี่นุชก็เข้านอน มันก็เลยใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างที่จะนานเป็นเดือนเลยมั้งรู้สึกนะคะรู้สึกจะเป็นเดือนๆเลยแหละที่พี่นุชรักษายาตัวนี้ เสร็จปุ๊บเราก็คิดว่ามันไม่หายแล้วเพราะว่าผลที่ได้รับหลังจากที่ทายาไปเนี่ยป้ายยาไปเนี่ยมันก็แห้งขึ้นมานิดนึงก็เล็มเอากรรไกรเล็มตรงหูดหรือตาปลาที่มันแห้งแล้วออกเล็มไปเล็มมาเล็มบางทีเลือดซิบออกมาเลยด้วยซ้ำมันไม่มีวี่แววจะหายไงแล้วมันไม่มีวี่แววที่มันจะลดลงไง พี่นุชก็ถอดใจแล้วว่าโอเครักษาแบบนี้ไม่หาย พอเวลาผ่านไปผ่านไปพี่นุชก็ยังป้ายยาอยู่นะแล้วก็เล็มออกป้ายยาเล็มออกประมาณอย่างที่บอกสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรมาสังเกตอีกทีนึงเมื่อวานก่อนพี่นุชจะทายาแล้วเอ้ยทำไมอยู่ๆตรงตาปลาหรือหูดเนี่ย มันเป็นจุดดำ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 แห้งๆพี่นุชก็เลยใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆเค้นค่อยๆจิกมันขึ้นมาอ๋อไอ้ผิวหนังตรงนั้นนะมันแห้งไปถึงโคนข้างล่างมันแล้วอะมันก็เลยดึงออกมาง่ายโดยที่ไม่มีเลือดซิบๆไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อยามันรักษาแบบนี้นี่เองวันนี้พี่นุชก็เลยไม่ได้ถ่ายอาการที่เป็นหูดตลอดจนการรักษาจนถึงแผลที่หายเลยไม่ได้ถ่ายขั้นตอนเอาไว้ให้เพราะว่าพี่นุชไม่คิดว่ามันจะหายไงแต่พอมันหายเนี่ยมันก็คือได้ผลลัพธ์ที่ดีใช่ไหมคะพี่นุชก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ กำลังเป็นตาปลาหรือหูดตรงนี้สามารถนำไปรักษาได้นะคะหรือง่ายๆไปหาเภสัชหรือร้านขายยาข้างบ้านบอกกับเขาว่าขอยารักษาหูดหรือตาปลาแล้วก็ รับคำแนะนำจากเขามาดูแลเราสามารถรักษาเองได้ค่ะ